จังหวัดสมุทรสาคร เขต สอง อำเภอกระทุ่มแบน นับคะแนนใหม่ สอง หน่วยเลือกตั้ง ตามที่กกต.มีมติสั่งให้นับคะแนน สสแบบบัญชีรายชื่อใหม่ ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ ซึ่งจังหวัดสมุทรสาครมี สอง หน่วยเลือกตั้งที่ต้องนับคะแนนใหม่ โดยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่ สอง อำเภอกระทุ่มแบน ทั้ง สอง หน่วยเลือกตั้ง จำแนกเป็นแบบแบ่งเขต เลือกตั้งจำนวน หนึ่ง หน่วยเลือกตั้ง คือหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ ห้า เทศบาลนครอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน และแบบบัญชีรายชื่อจำนวน หนึ่ง หน่วยเลือกตั้ง คือหน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด หมู่ ห้า ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบรรพต จันทรวงศ์ นายอำเภอกระทุ่มแบน ในฐานะประธานจัดการเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งที่สองและเป็นผู้ออกคำสั่งประกาศให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ ในทั้งสองหน่วยเลือกตั้ง ข้างต้น ณ โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ ตำบลตลาดกระทุ่มแบน อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ได้มอบหีบบัตรที่ต้องดำเนินการนับคะแนนใหม่ตามคำสั่งของกกต.ให้แก่ เรือตรีนิติพัฒน์ ซื่อดี ประธานกรรมการนับคะแนน และคณะกรรมการนับคะแนน ซึ่งหีบบัตรคะแนนทั้งสองหน่วยนั้นได้ถูกเก็บรักษาและลงลายมือ ชื่อไว้เป็นที่เรียบร้อย ณ ที่ว่าการอำเภอกระทุ่มแบน ตั้งแต่การนับคะแนนเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสร็จสิ้นลง จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาของวันเดียวกัน ก็ได้เริ่มนับคะแนนแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ ห้า เทศบาลนครอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน และแบบบัญชีรายชื่อของหน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน โดยมีนายบรรพต จันทรวงศ์ นายอำเภอกระทุ่มแบน นายพงษ์พัฒน์ สายช่างทอง ผู้อำนวยการ กกต.จังหวัดสมุทรสาคร พันตำรวจเอกวีรศักดิ์ กลั่นเกิด รองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดสมุทรสาคร พันตำรวจเอก เสรีธการ จันด้วง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน นายศิรโรจน์ ธนิตกุล ว่าที่สสสมุทรสาคร เขตเลือกตั้งที่สอง ผู้ตรวจการกกต.จังหวัดสมุทรสาคร ตัวแทนพรรคการเมือง และพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจ ตลอดจนสื่อมวลชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่นั้นใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงก็แล้วเสร็จ ซึ่งผลการนับคะแนนใหม่นี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ตรงกัน แต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงผลคะแนนบางส่วน ซึ่งผลการนับคะแนนแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ของหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ ห้า เทศบาลนครอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน พบว่าหมายเลขหนึ่งนางสาว ปัณฑรี มั่งมี พรรคเพื่อไทยได้ สิบสอง คะแนน หมายเลขสอง นายพลภวัฒน์ ชำนาญวาด พรรครวมไทยสร้างชาติได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คะแนน หมายเลขสาม นายบุญมี นินถนอม พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คะแนน หมายเลขสี่ นายสุดประเสริฐ ชาวบ้านเกาะ พรรคไทยสร้างไทย ได้ ห้า คะแนน หมายเลขห้า นายธนวัฒน์ ทองโต พรรคประชาธิปัตย์ได้ แปด คะแนน หมายเลขหก นายอรรถพล อัศวีนานนท์ พรรคไทยภักดี ได้ สี่ คะแนน หมายเลขเจ็ด นายรติพงศ์ ผู้มาลี พรรคภูมิใจไทย ได้ หนึ่ง คะแนน หมายเลขแปด นายอานนท์ งามดอกไม้ พรรคเสรีรวมไทยได้ ห้า คะแนน หมายเลขเก้า นายสิริโรจน์ ธนิกุล พรรคก้าวไกลได้ สามร้อยสามสิบห้า คะแนน หมายเลขสิบ นาย ชัยพัฒน์ สุวรรณรัตน์ พรรคครองไทย ได้ หนึ่ง คะแนน บัตรดี หกร้อยยี่สิบ ใบ บัตรเสีย สิบเจ็ด ใบ จากเดิม สิบเก้า ใบ และไม่เลือกผู้สมัครใดๆ สิบเอ็ด ใบ รวมยอดผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบแปด คน ส่วนผลการนับคะแนนใหม่แบบบัญชีรายชื่อของหน่วยเลือกตั้งที่ เจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน พบว่าจากการวินิจฉัย การกากบาทลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยคณะกรรมการนับคะแนนชุดนี้ พรรคที่มีการเปลี่ยนแปลงของคะแนนประกอบไปด้วยหมายเลขหนึ่ง พรรคใหม่ ได้ สิบสี่ คะแนน จากเดิม สิบสาม คะแนน หมายเลข สิบสอง พรรคไทยรวมไทยได้ หนึ่ง คะแนน จากเดิม ศูนย์ คะแนน หมายเลข ยี่สิบเก้า พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน จากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน และหมายเลข สามสิบเอ็ด พรรคก้าวไกลได้ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน จากเดิม สามร้อยหกสิบเก้า คะแนน ส่วนพรรคอื่นๆที่เหลือ คะแนนคงเดิม รวมบัตรดี เจ็ดร้อยแปดสิบ ใบ จากเดิม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบ บัตรเสีย สามสิบ ใบ จากเดิม สามสิบสอง ใบ บัตรที่ไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด เจ็ด ใบ จากเดิม แปด ใบ รวมจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ทั้งหมด แปดร้อยสิบเจ็ด ใบ ซึ่งตรงกับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเจ็ด คน นายพงษ์พัฒน์ สายช่างทอง ผู้อำนวยการกกต.จังหวัดสมุทรสาครได้ชี้แจงว่าภายหลังจากการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ทั้ง สองหน่วยเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่สองอำเภอกระทุ่มแบนเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะรีบสรุปผลการนับคะแนนในวันนี้เพื่อนำไปรวมกับผลคะแนนของหน่วยอื่นและส่งให้ทางกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งต่อไปโดยในส่วนของผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง ในเขตที่หนึ่งกับเขตที่สามนั้นก็ได้ส่งให้กกต.กลางไปแล้วส่วนของเขตที่สองคาดว่าจะส่งให้กกต.กลางได้ภายในเที่ยงวันรุ่งขึ้น และจะสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้พร้อมกันทั้งสามเขตเลือกตั้งส่วนการนับคะแนนใหม่วันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์กับจำนวนคะแนนเสียง เลือกตั้งตรงกันเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านนายศิรโรจน์ธนิกุลว่าที่สสสมุทรสาครเขตเลือกตั้งที่สองที่ได้เดินทางมาสังเกตการนับคะแนนก็บอกว่าในส่วนตัวแล้วไม่ได้มีความกังวลใจหรือมีข้อกังขาติดใจใดๆเกี่ยวกับผลการนับคะแนนตั้งแต่วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วซึ่งการนับคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งที่สองหน่วยวันนี้ก็เพื่อให้เกิดความสบายใจแก่ทุกฝ่ายนั่นเองส่วนผลการนับคะแนนใหม่นี้ก็ทำให้ตนเอง ก็ได้เพิ่มมาหนึ่งคะแนนและพรรคก้าวไกล ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนด้วย นายชูชาติ แดพยนต์นายกิติศักดิ์นาคสมพงษ์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน